ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำประวัติเกี่ยวกับวันสงกรานต์มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังความเป็นมาของสงกรานต์เราได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดียโดยประเพณีของเขาก็มีการสาดสีใส่ซึ่งกันและกันแต่ว่าพอคนไทยรับสงกรานต์มาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการสาดน้ำหรือว่ารดน้ำดำหัวเพื่อบรรเทาความร้อนในช่วงของเดือนเมษายนคำว่าสงกรานต์ตามภาษาสันสกฤตก็หมายความว่าการเคลื่อนย้ายโดยเชื่อกันว่าวันสงกรานต์นั้นเป็นการเคลื่อนย้ายของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษคนไทยยึดถือว่าวันสงกรานต์นั้นเป็นวันปีใหม่จนกระทั่งถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันปีใหม่ตามหลักของสากล สงกรานต์นั้นมีทำกันในประเทศพม่ากัมพูชาลาวเวียดนามจีนศรีลังกาแล้วก็อินเดียตำนานของสงกรานต์ก็มีจารึกไว้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพโดยมีเรื่องเล่าว่ามีเศรษฐีผู้มีความร่ำรวยแต่ว่าก็ไม่มีบุตรได้ไปบวงสรวงพระจันทร์พระอาทิตย์เพื่อขอบุตรแต่ก็ไม่ได้ต่อมาก็ไปบวงสรวงต้นไทรแล้วก็ได้บุตรชายมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าธรรมบาลกุมารธรรมบาลกุมารนั้นเป็นเด็กที่ฉลาดทำให้ท้าวกบิลพรหมลงมาทายปัญหาถาม ธรรมบาลกุมารว่าเช้าราศีอยู่ที่ไหนกลางวันราศีอยู่ที่ไหนตอนเย็นราศีอยู่ที่ไหนโดยให้เวลาเจ็ดวันถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้เนี่ยก็ต้องตัดศีรษะศีรษะเพื่อการบูชา ปัญหาที่ถาม สุดท้ายธรรมบาลกุมารก็ตอบปัญหาได้ว่าเช้าราศีอยู่ที่หน้าตอนกลางวันราศีอยู่ที่อกตอนค่ำราศีอยู่ที่เท้า ที่สุดแล้ว ท้าวกบิลพรหมก็ต้องเป็นฝ่าย ตัดศีรษะแต่ว่าศีรษะของท้าวกบิลพรหมนั้นถ้าตกลงสู่พื้นโลกพื้นโลกก็จะถูกไฟไหม้ทั้งหมดท้าวกบิลพรหมจึงสั่งให้นางฟ้าบริวารของพระอินทร์ทั้งเจ็ดนางสลับหน้าหมุนเปลี่ยนมาอัญเชิญศีรษะของตนแห่รอบภูเขาพุทธเมรุในปีละครั้งซึ่งตรงกับวันสงกรานต์นั่นเป็นประวัติความเป็นมาของวันสงกรานต์ แต่ว่าสงกรานต์ของปีใหม่ไทยที่นิยมทำกันก็คือนิยมการทำบุญให้ทานปล่อยนกปล่อยปลารักษาศีล เจริญจิตภาวนาส่งน้ำพระพุทธรูปส่งน้ำพระสงฆ์รดน้ำดำหัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อความสวัสดีมงคลในช่วงปีใหม่ของไทยนั่นเองฉะนั้นเมื่อถึงวันปีใหม่ของไทยขอให้ญาติโยมอย่าตกอยู่ในความประมาท จงประพฤติปฏิบัติตนให้มีความเป็นสวัสดีมงคลโดยประพฤติตามคำให้พรของผู้หลักผู้ใหญ่โดยทั่วหน้ากันอาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร